ขอกล่าวถึงทุกคนที่อยู่คลิปนี้นะครับ
New construction options.
มันอยู่ในการ JakeINblack นะครับผม
Building.
มีผมมาเล่นเกมยูรีเวนครับผม เช่นตามเช่นเคยนะครับ <laughs> เนื่องจากช่วงนี้
Construction complete.
อยากแบบตีฐานอ่ะเออ
Building. New construction options.
เบื่อแล้วแบบล่าผีอ่ะ ไปย้ายเข้าฐาน
Construction complete.
เบื่อแล้วล่าผี อยาก
Structure garrison.
มากินหมูมะนาวมั่ง
Building.
เปิด map หมาเปิด
Training.
map แล้วก็ลงแร่
Building. New construction options.
ไปเปิด map หน่อย
Construction complete.
อะไรเสร็จโอเคกำแพงรั้วกั้นไว้
Building.
แล้วก็อันนี้
New rally point established.
ไม่ใช่ใช้ จี ไอ โอเคก็
Construction complete.
จีไอ ปึ๊บ
Building. Unit ready.
ไปลงแร่ ลงแร่ลงมาแล้ว
Construction complete.
แล้วก็ลงรถถัง
Building. Unit ready.
แล้วก็อีกวะ
New construction options.
เปิด map โอเค
Construction complete.
ค่อยๆทีละอย่างใจเย็น
Building.
อย่ารีบเดี๋ยวเงินหมด
Construction complete. New rally point established.
นี่ความรีบอร์ดอยู่แซ่บ
Unit ready.
โอเคตั้งป้อมไว้
Construction complete.
ใครมา ยิงให้หมด
Unit ready. Construction complete.
นึกว่าพวกเรา
Building.
โอเครถแรก สองรถเทวีสิบสองโอเค
Unit ready. New construction options.
ป้อมสอย
Building.
ไปเปิดแมป ปึ๊บ โอเค
Construction complete. Building.
ต่อสัญญาณขึ้นแล้ว
New construction options.
เฮียก็รู้แล้ว
Construction complete.
อุ้ย กัดมันเลยกัดมันเลยลูกลูกลูกพี่
Construction complete.
กัดมันเลยเนอะกัดมันเลย ลูกพ่อกัดมัน กัดมัน กัดมัน <laughs> สปาย ตายหาไปเลย
Unit ready. Building.
ลูกพ่อ ลูกพ่อทำไม เยี่ยมมากลูกพ่อ
Unit ready.
โอเค แล้ว ก็ไปดักตรงนี้ไว้
New rally point established.
นี่ขอแค่นี้พอ
Training. Unit ready.
แล้วก็อีกวะเสาอากาศ
Building.
เป็นหนึ่งเป็นท่าน แลบกำลังขึ้น
Unit ready.
ใจเย็น เดี๋ยวได้บุกแน่ เดี๋ยว ได้เจอต้นไม้พูดได้แน่
Unit ready. Construction complete.
นี่มีเวลาแทงกู
New construction options.
ออกมาเยอะๆ
Unit ready.
แล้วก็อันนี้
Building.
สร้างรอบไว้ โอเค super weapon มาแล้ว
Unit ready.
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยใช้ เอาไว้ อี พี หน้า เอาไว้ รอบหน้า
Unit ready.
วันนี้เรามาเป็นต้นไม้คุยได้ดีกว่า
Construction complete. Unit ready.
อุ้ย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 
Reinforcements ready.
เฮียมันจะเอาคนคนมา
Unit ready.
กันเว้ย
Construction complete.
ยิงมัน นี่ไง จริงด้วย
Unit ready.
แต่ไม่ใช่ engineer
Cannot deploy here.
เป็น
Low power.
เป็นตาลิบัน
Building. Unit ready.
หัวใจตาลิบันผีถือระเบิดพลีชีพ เฮ้ยการ จีไอ
Unit ready. Construction complete.
อืม เฮ้ย
Unit ready.
เปิด map วะ ยิงมัน
Building.
อืม ไม่ล่วงหรอก ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่อุ้ย มาแล้วเว้ย มาดิ
Unit ready.
มีเขียด เอาเนี่ยกันฐานก่อน
New rally point established.
กันฐานก่อน
Training.
อ่ะเรายังหมาเวอยู่ เดี๋ยวมันเข้า มาได้ยิงมัน
Unit ready. Unit promoted.
ยิงมัน เหี้ยไอ้เอ้า
Unit lost.
ไอ้เหี้ยตาย <laughs> จีไอกู ยิงมัน เออนี่แหละ engineer ยิงมัน
Warning, Iron Curtain detected.
อ้าวไอเคนเอิร์ธไอเคนเอิร์ธขึ้นเหรอ
Building.
ไม่กลัวหรอก นะ
Unit ready.
นี่เดี๋ยวกูส่งต้นไม้ไปไปคุยกับมึงก่อน นี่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 คุยตรงนี้เลย
Force shield ready.
Unit ready.
<laughs> ต้นไม้พูดได้รู้จักบอก
New rally point established. Unit lost.
มานี่มานี่
Unit promoted.
เอ้าอะไรวะใครตายวะ
Unit ready.
โอเค
Reinforcements ready.
ตั้งไว้ตั้งไว้ ลงไว้ลงไว้
Select target.
ดักไว้เลยเออยิงมันนั่นแหละเออ
Building.
นั่นแหละ
Unit ready.
ต้นไม้พูดได้กู มิลาแทง
Our base is under attack.
อ๋อนี่คือมิลาแทง
Construction complete. Unit promoted.
ยิงมัน
Unit lost.
อ้าวใครมันยูเอ็นมอบวะ
Unit ready.
แป๊บหนึ่ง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 ตั้งไว้ตั้งไว้เออเฮ้ย
Building.
เฮ้ยอ้าวแหกไปแล้ว
Unit ready. Unit lost.
มาดิ
Construction complete.
มีกินเยอะเว้ย
Building.
<laughs> มาซุปเปอร์วิปไอ้เหี้ย
Unit ready.
อะไรวะไอ้ตัวพยากรณ์กูขึ้นแล้วเออเยอะเยอะเยอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
Unit promoted.
อืม spy เหรอมึงอะ
Unit lost.
อ๋อ
Unit ready.
โอ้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 ย เหี้ย
Warning, Iron Curtain activated.
ไอเอ็นเคิร์ดไอเอ็นเคิร์ด
Construction complete.
มาแล้ว เฮ้ยตั้งหน้ามันเว้ย
Structure abandoned. Unit lost.
เหี้ยไม่ได้
Structure garrison.
เป็นอมตะโอเค ยิงมัน
Our base is under attack.
เออ สวย
Unit lost.
กันไว้มากันไว้มากันไว้
Reinforcements ready. Unit ready. Building.
แล้วก็ลงตรงนี้ไว้เอา จี ไอ มาลงตรงนี้ไว้ดักไว้ดักไว้เผื่อมันเผื่อมันวิ่ง อ้อมมา
Unit ready. New rally point established.
เดี๋ยวเอาต้นไม้ไปคุยต้นไม้คุยได้ไปไปดักหน้าฐานมันไว้
Unit ready.
แค่นี้มันก็ออกไปได้แล้วโอเค
Unit promoted.
อืมแค่อาร์เอเออร์ก็มาเหอะไม่กลัวเว้ย
Construction complete. Building.
ไปเข้าไป
Structure garrison.
อย่างงี้แหกโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูปั๊ม
Construction complete.
จี ไอ ก่อนเจ๊
Primary building selected.
เดี๋ยวปั๊มต้นไม้พูดได้ก่อน
New rally point established.
เดี๋ยวขอปั๊มต้นไม้ก่อนนะครับ
Unit ready.
อืมตายห่าไปมาดิ
Unit ready.
มาดิ <laughs> มาดิรถแรงมึงหายหมดอะยิงมึง
Unit ready.
นี่โปโลสเปียร์พอไม่วับ
Building. Building.
หายหมด
Unit lost.
ไอ้เหี้ยแหก
Our base is under attack.
โอ้ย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 
Warning, Iron Curtain activated.
ไอเอ็นเคิร์ดไอเอ็นเคิร์ด
Construction complete.
แต่ไม่ค่อยน่ากลัวหรอก
Warning, chronosphere detected.
I feel it had dead
Repairing. Reinforcements ready.
Morning I in so clear dead
Our base is under attack.
มาครบเลยทีนี้
Unit promoted.
เฮียธัญญาเกิดว่ะ
Repairing. Unit ready.
โอเค ทุกคน
New rally point established.
เตรียมตัวให้พร้อมเราจะปลุกฐานมัน
Unit promoted. Unit ready.
ด้วยรถต้นไม้ที่พูดได้
Structure abandoned. Unit promoted. Warning, nuclear silo detected.
โอ้เฮียนิวเคลียร์ก็ มา
Unit ready.
คีรอก็มา
Unit ready.
โอเค
Unit lost.
มานี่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 
Our base is under attack. Natural sanctuary. Unit ready.
มาผมพร้อมบุกแล้ว
Construction complete.
นี่ผมพร้อมบุกแล้วครับท่านผู้ชม
Unit ready.
นี่เลย
Lightning storm ready.
ลงมันนี่เลย
Warning, lightning storm created.
ช่วงนี้ฟ้าฝนตกบ่อยนะครับโปรดระวังด้วย
Unit promoted.
ฟ้าครั้งนี้จะร้องแรง มาก
Unit ready. Our base is under attack.
อืม แหกหมดอะ ยิงมัน
Warning, weather control device detected.
เหี้ยฟอโต้กันทอยว่ะ
Unit lost.
ยิงมันโอ้ย ที่นี่ยิงกู
Unit lost. Reinforcements ready.
เหี้ย ยิงมัน
Select target. Unit lost.
เออรถถังยืมยืมตัวหน่อย
Unit ready.
ยิงมันยิง มัน
Unit lost.
พี่ไอตั้งป้อมยิงไอไปไป ช่วยเพื่อน
Unit ready. Unit promoted.
เอาวอลไปแหละ
Unit promoted. Our base is under attack.
สวยมาก เฮ้ เปิดฐานเปิดแล้วยิงเข้าไปยิงมัน
Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขี่ล็อบมาขี่ล็อบมา ยิงขี่ล็อบ
Unit lost.
อุ้ย เหยียบร้อยเลย
Our base is under attack.
ไม่เป็นไร
Repairing.
โอเค
Construction complete.
นั่นแหละแหกไปหนึ่ง
Unit promoted.
ปึ๊บ
Our base is under attack.
เฮีย
Unit ready.
เออเฮีย
Unit lost. Unit promoted.
อีซึมนะมึงอ่ะมานี่
Unit lost.
อ้าวเฮีย สอย
Unit ready.
ไอ้เหี้ยป้อมสอยแม่งยิงกูแหกเลย
Warning, chronosphere activated.
อะไรวะมันเอามันวาร์ปอะไรมา
Unit promoted. Repairing.
เออวาร์ปมาดิ
Reinforcements ready.
หายหมดอะ
Unit ready.
ยิงฐานแม่ มัน
Chronosphere ready.
ถ้าฐานไม่แหกมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเออสวยมาก
Unit promoted. Unit promoted.
โอเคไปไปทุกคนถอยทุก คนถอย
Unit ready.
โอเคไปถอย ถอยถอย
Unit lost. New construction options.
ตั้งไว้
Our base is under attack.
ซื้อไว้การเล่น จี ไอ ของเรา
Select target.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Unit ready.
กูส่งนี้มาบุกแป๊บนึง
Player defeated. Unit ready.
<laughs> ไพ่เดี๋ยวจะพีเด็ดโอเค
Building.
เอาอะไรดีวะ กูจะส่งอะไรไปดีวะ
Select target. Chronosphere ready.
ไม่ work ไม่ work อย่าเพิ่งอย่า เพิ่ง
Unit ready.
แป๊บนะ นี่
Building.
เราจะบุกแบบ
Unit ready.
บุกแบบแบบตื้นๆหน่อย
Ore miner under attack.
นี่รถแรกอู้
Unit ready.
ไปก่อน
Construction complete. Unit ready.
โอเค
Unit promoted.
เอาทุกคน มารวมตัวมารวมตัวมารวมตัว อ้าว
Unit lost.
เหี้ยไม่เห็นตัวทีเหี้ย
Unit ready. Lightning storm ready.
มา
Building. Select target.
กูใช้ก่อนเว้ย
Warning, lightning storm created.
ไปทุกคนเตรียมตัวบุก
Unit lost.
ไปยิงมัน
Unit promoted.
ยิงมัน
Unit ready.
เอา
Select target.
ไปนี่
Warning, chronosphere activated.
เกะกะไอ้เหี้ยโอ้ยเฮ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 ้ยเอาดิกูมีกันกูมีกันเยอะไม่กลัว
Unit lost. Unit promoted. Reinforcements ready.
เอาเลย
Unit lost.
เจ็ดต้นไม้พูดได้กูหน่อย อืม
Unit lost.
นี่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 ไถไถไถ ไถไถ
Unit lost.
ไถมันเออ
Unit
นี่มันก็มีต้นไม้พูดได้เว้ยยิงมัน
Unit promoted.
อย่าให้มันยิงเราเลย
Unit ready.
ยิงมันยิงมันยิงมัน หายหมดเลยเหี้ย
Unit lost.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงมันยิงมันยิงซุ่มยิงมัน
Unit ready. Unit lost.
ถอยถอยถอยเราเราจะตายหากันหมด
Unit ready.
เอออันนี้ spy เออ
Unit promoted.
ไปเข้าโรงนี้มัน ไปเข้าโรงโรงแรกมัน
Building.
ต้องการเงินเว้ย
Building.
ปั๊มไว้ก่อนเดี๋ยวกู
Unit ready.
เดี๋ยวกูจะไปดักหน้าบ้านมึง
Primary building selected.
เออไอ้ที่นี่ลืมไปว่ามันอยู่ตรงนี้
Unit ready.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Reinforcements ready. Ore miner under attack.
เดี๋ยวถ้า เราจบเร็วมันไม่หนุก เราต้องเล่นแบบ
Unit ready.
เล่นแบบดักๆหน่อย
Unit ready.
ไปไป
Unit ready.
ไป มานี่ นึกมาตรงนี้มาตรงนี้ ไปดักหน้าบ้านมันไว้ดักหน้าบ้านมัน ไว้
Unit ready. New rally point established.
ไปซิลมาวะ ซิลมาซิลมา
Unit ready.
ตรงนะ กูจะเปิดกูจะเปิดให้มันกูจะเปิดแบบมันยัง ไงวะ
Unit ready.
มานี่มานี่มานี่พอจะรู้อยู่
Chronosphere ready. Unit ready.
เราจะเฟียพร้อมแล้ว แต่ไม่ใช่ตอนนี้หรอกนะ
Building. Ore miner under attack.
นี่ไงนี่ไงหมาหมาหมา
Select target. Our base is under attack.
นี่นี่นี่ยิง มัน
Unit ready.
เออ
Unit lost.
เรียบร้อยไอ้เหี้ยหายหมด
Unit ready.
ไปเลยสปาย เข้าไปฐานมัน
Unit ready.
นี่หาก่อนหาก่อน
Construction complete.
ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ปิดปิดมันดิดับไฟมันดิเอ
Reinforcements ready.
อ
Unit ready.
เหี้ยเข้ามาเลย
Building infiltrated.
ผ่ามันตรงเนี้ย
Warning, lightning storm created.
Lightning Stone Fear เดี๋ยวโปรดระวังสภาพอากาศ
Select target. Enemy base powered down.
อืมว้ามานี่แม่ง
Warning, chronosphere activated.
หายหมด <laughs>
Building infiltrated.
ถูกไหมตรงเนี้ย
Cash stolen.
อืม
Select target.
ไฟดับไม่พอแม่งโดนฟ้าผ่าไอ้เหี้ยโอ้ยเรียบร้อย ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ยิงตาย นี่มานี่มานี่มานี่ นี่มานี่ระหว่างมัน ระหว่างมันออฟไลน์อยู่อะเราต้องไปดักเว้ยนี่ นี่กูมีกูมีกันเยอะเว้ย เออเหี้ยดักไว้ดักไว้ โอ้จะโดดลงฐานเหรอไม่มีสิทธิ์หรอก แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
Unit ready.
จบไวไปไม่หนุก
New rally point established.
เราต้องมีกันเยอะๆส่งแฮแอปเค ริเออร์ขึ้นไปแล้ววะ
Unit ready.
เอา มาดิ
Ore miner under attack.
มาดิหายหมดเลยมาดิ
Unit ready.
โอ้ย
Warning, chronosphere activated.
อย่าขยับดิเดี๋ยวมันเห็น
Our base is under attack. Unit ready.
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นครับผมยังไม่บุกตอนนี้หรอกครับ อีกหน่อยก็บุกอะ
Unit ready.
แต่ขอให้มีเยอะๆก่อน นี่ล้อมฐานเลยเฮีย
Unit ready.
กูล้อมฐานเลยมา
Reinforcements ready.
โอ้ยยิงรถยิงรถรถพิซึมกูอีก
Select target.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Unit ready.
นี่นี่ไปไป สภาพไม่สภาพไม่สมบูรณ์ก็สู้ได้เว้ย
Unit ready.
ใหญ่
How about some action?
มาเนี่ยมาเนี่ย รวมตัวหน่อยรวมตัวหน่อย
Unit ready.
รวมตัวหน่อยครับรวมตัวหน่อย
Building.
โอเค
Unit ready.
มา เราพร้อมบุกแล้ว
Unit lost.
มั้ง
Unit ready.
แป๊บนึงนะ
Unit ready.
ต้องมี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  spy คอยช่วย
Chronosphere ready.
Chronosphere ready
Point established.
Chronosphere พร้อมแล้วแต่เราไม่ใช้ตอนนี้หรอกนะ
Construction complete.
กูอยาก warp ไปนี่วะ
Unit ready.
กูอยาก warp Harrier มันวะ
Chronosphere ready.
นี่เอาตรงนี้
Warning. Chronosphere activated.
หายหมดอะ
Unit promoted.
โอเค
Ready.
เอ่อ มันมีกันเยอะยังวะ
Reinforcements ready.
ก็เยอะแล้วเนี่ย แต่ยังไม่พอหรอกเอาให้เอาให้มากกว่านี้
New rally point established.
มีเยอะไว้ดีกว่าไม่มี
Unit ready.
ยิงมัน
Unit promoted.
ยิงมันลูกพ่อ
Unit ready.
ยิงมันรถแร่มันเนี่ยเออแค่นี้แหละ แค่นี้แหละมัน
Ready.
มันก็ขาดเงินแล้วเนี่ย มานี่ มานี่มานี่ปลอมตัวเป็นเป็น ไอ จี ไอ
Promoted. Our base is under attack.
ไปปนเงินมาหน่อยโอ้ยิงหมาตาย ไอ้ฮามอสเปียกูพร้อมแล้ว
Unit ready.
โปรดระวังฟ้าฝนด้วยนะครับ
Lightning storm
ไอ้เหี้ยแม่งใช้เลยวะ
Building
ไป จี ไอตกลงฐานมัน
Cash stolen.
เออ
Select target.
ได้เออสปายดับไฟมัน เอาละพิซึมเอ๊ะเอาละวิลาแทงต้องมาพูดได้ของของเรา เข้าไป
Lost. Building infiltrated.
เข้าไปกันนำเข้าไป
Down. Unit ready.
ยิงมันยิงมัน
Unit ready.
ยิงมัน ไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้เหี้ยรำคาญว่ะไอ้เหี้ยเอาเกเทียไอ้สัส
Unit lost.
นี่ยิงหาแม่มันนี่นี่นี่
Unit lost.
เออนั่นแหละไอ้นี่ก็จบแล้วมึงอ่ะ
Unit lost.
เอาทุกคนถอยรอมันขายแดก
Lost.
ทุกคนถอย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Unit lost.
ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย ให้เอฟวียิงมันหน่อย เอฟวียิงมัน ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
Defeated.
ชนะแล้ว
Victorious.